ปลายปี 2019 ในขณะที่เศรษฐกิจโลกเริ่มกลับมาฟื้นตัว ประเทศจีนในฐานะหนึ่งขุมพลังเศรษฐกิจหลักของโลกกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคง แต่ท่ามกลางการเติบโตนั้นกลับเผชิญเหตุไม่คาดฝันในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน โรงพยาบาลท้องถิ่นพบผู้ป่วยปอดอักเสบจากไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยถูกบันทึกมาก่อนในมนุษย์ ไวรัสนี้เริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วัน วันที่ 30 ธันวาคม 2019 แพทย์จีนเริ่มเตือนถึงไวรัสลึกลับ จากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ ไวรัสนี้ข้ามพรมแดนประเทศ จนทำให้องค์การอนามัยโลกประกาศเป็นโรคระบาดใหญ่ระดับโลกในวันที่ 11 มีนาคม 2020 ในช่วงขณะนั้น ประเทศไทยที่พึ่งพาการท่องเที่ยวสูง เคยต้อนรับนักท่องเที่ยวกว่า 40 ล้านคนต่อปี มากกว่า 10% ของ GDP และเศรษฐกิจกำลังขยายตัว แต่แล้วภัยร้ายที่ไม่มีใครคาดคิดก็มาเยือน จุดเริ่มต้นของฝันร้ายนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2020 เมื่อประเทศไทยรายงานผู้ป่วยโควิด -19 รายแรก เป็นหญิงชาวจีนจากอู่ฮั่นที่เดินทางมาถึงกรุงเทพ เป็นสัญญาณเตือนภัยแรก แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะมา เพียง 2 สัปดาห์ต่อมา วันที่ 31 มกราคม 2020 การแพร่กระจายก็เริ่มขึ้น คนขับแท็กซี่ไทยเริ่มติดเชื้อจากผู้โดยสารต่างชาติ หลังจากนั้นไม่นานในเดือนมีนาคมปี 2020 โควิด -19 เริ่มระบาดหนักจากคลัสเตอร์ใหญ่ที่แพร่ระบาดในสนามมวยและสถานบันเทิงหลายแห่ง จนรัฐบาลไทยในขณะนั้นต้องออกมาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศ โรงแรมปิด สนามบินปิด ห้างร้าน ร้านอาหารไม่มีคน ประชาชนติดอยู่ในบ้าน เศรษฐกิจที่เคยคึกคัก หยุดชะงักทันที ราวกับถูกกดปุ่มพอสเอาไว้ในพริบตา วิกฤตครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งใดในอดีต นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกออกมาวิเคราะห์ถึงผลกระทบของโควิด -19 ว่าจะมีผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจโลก เนื่องจากจีนซึ่งเป็นฐานการผลิตและการส่งออกสินค้าสำคัญ ต้องหยุดสายพานการผลิตลงอย่างสิ้นเชิง เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ด้านการท่องเที่ยว สมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ ประเมินว่ารายได้ผู้โดยสารสายการบินทั่วโลกอาจหายไปกว่า 63,000 ล้านดอลลาร์ และเอเชียคือภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด โดยเฉพาะประเทศไทย ที่นักท่องเที่ยวจีน ซึ่งคิดเป็นเกือบ1 ใน 3 ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดต้องหยุดเดินทาง ความหวาดกลัวแพร่กระจายไปยังตลาดทุนทั่วโลก ตลาดหุ้นจีนและหลายประเทศในเอเชีย ปรับลงแรงเมื่อมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหลายประเทศ ตลาดหุ้นไทยร่วงแรงที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย โดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2020 ดัชนี SET Index ติดลบถึง 13.5% ตั้งแต่ต้นปี วิกฤตโควิด -19 ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเอเชีย แต่ลุกลามไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2020 ดัชนีหุ้นสำคัญทั่วโลก เช่นดาวโจนส์ S&P 500 ของสหรัฐ และดัชนีตลาดหุ้นยุโรป ร่วงหนักกว่า 30% ภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ จากความหวาดวิตกของนักลงทุน อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ลดลงต่ำสุดในประวัติศาสตร์ ธนาคารกลางทั่วโลก ทั้งเฟด ECB และ BOE ต้องเร่งใช้มาตรการฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย อัดฉีดสภาพคล่อง ผ่านมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE หรือการให้คำแนะนำเชิงล่วงหน้า เพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน กองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF ประเมินว่าเศรษฐกิจโลกปี 2020 จะหดตัวถึง -3% โดยจะต่ำสุดในไตรมาสที่ 2 และเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ The Great Depression ในคริสตศตวรรษ 1930 ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ทั้งประเทศเศรษฐกิจหลัก และประเทศกำลังพัฒนาเข้าสู่ภาวะถดถอยพร้อมกัน ประเมินมูลค่าความเสียหายต่อเศรษฐกิจโลกในปี 2020 และ 2021 ไว้สูงถึงกว่า 9 ล้านล้านดอลลาร์ อัตราว่างงานของประเทศไทยพุ่งขึ้นเป็น 2% ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2020 แรงงานหลายล้านคนกำลังจะตกงาน โดยเฉพาะในภาคการผลิตและบริการ ครอบครัวคนไทยจำนวนมากรายได้ลดลง ค่าใช้จ่ายพุ่งขึ้นจากราคาอาหารและอุปกรณ์ป้องกันโรค ภาพที่สะเทือนใจที่สุดไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่เป็นภาพของพ่อค้าข้างทาง ยืนมองแผงขายของว่างเปล่า หรือเมืองหลวงที่สวยงาม รกร้างไร้ผู้คน แต่ไทยไม่เคยยอมแพ้ เตรียมกระสุนพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว รัฐบาลไทยออกมาตรการช่วยเหลือขนาดใหญ่ เช่น โครงการเราเที่ยวด้วยกัน โครงการคนละครึ่ง โครงการชิมช็อปใช้ เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ รวมถึงเงินเยียวยาให้ประชาชนและภาคธุรกิจ SMEs ด้วยมูลค่ามหาศาล ทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นกว่า 62% ของ GDP แต่เป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อรักษาเศรษฐกิจและการจ้างงาน รัฐบาลเร่งจัดหาวัคซีนตั้งเป้าให้ครอบคลุม 70% ของประชากรไทย ราว 50 ล้านคน ภายในสิ้นปี 2021 แม้จะมีความท้าทายเรื่องการจัดหาวัคซีนในช่วงแรก แต่ช่วยลดการระบาดรุนแรงและสร้างความมั่นใจให้เปิดประเทศได้ แม้ภาคท่องเที่ยวจะทรุดหนัก แต่การส่งออกสินค้าอย่างอิเล็กทรอนิกส์ เกษตรกรรม และผลิตภัณฑ์ยางพารายังเติบโต จากความต้องการในตลาดโลกที่ฟื้นตัว ช่วยพยุงรายได้ของประเทศ ระบบสาธารณสุขของไทย โดยเฉพาะอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการระบาดในระดับชุมชน การตรวจคัดกรอง และติดตามผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ช่วยลดความรุนแรงของวิกฤต จิตวิญญาณของคนไทยที่ปรับตัวเก่ง ตัวอย่างเช่น การช่วยเหลือกันในชุมชน การแบ่งปันอาหาร และการหันไปทำธุรกิจออนไลน์หรืออาชีพเสริมเพื่อประคองรายได้ ในปี 2021-2022 ไทยเริ่มเปิดประเทศอีกครั้ง โดยนโยบายภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และ Test and Go ทำให้นักท่องเที่ยวค่อยๆ กลับมา โดยเฉพาะในปี 2022 การท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวชัดเจน สร้างรายได้กลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ปัจจัยเหล่านี้ผสานกันทำให้ไทยค่อยๆ ฟื้นจาก gdp ที่หดตัวราวลบ 6%ในปี 2020 สู่การเติบโตที่มั่นคงในปีต่อๆ มา แสดงถึงความยืดหยุ่นและศักยภาพของเศรษฐกิจไทย หลังวิกฤตโควิด -19 ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงในหลายมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และวิถีชีวิต เข้าสู่สิ่งที่เราเรียกว่า New Normal และมาตรฐานการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ จากบทเรียนของวิกฤตครั้งใหญ่ ประเทศไทยเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลอย่างรวดเร็ว ธุรกิจหันมาพึ่งพาแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้น เช่น Shopee Lazada และ Grab โดยในปี 2021 ตลาดอีคอมเมิร์ซไทยเติบโตเพิ่มขึ้น คนไทยเรียนรู้การทำงานจากบ้าน หรือที่เรียกว่า work from home และการเรียนออนไลน์กลายเป็นเรื่องปกติ บริษัทหลายแห่งนำ Hybrid Work Model มาใช้อย่างถาวร พฤติกรรมการบริโภคของคนไทยเปลี่ยนไป คนไทยให้ความสำคัญกับสุขอนามัยมากขึ้น การสวมหน้ากากอนามัยและการใช้เจลแอลกอฮอล์กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน การใช้จ่ายระมัดระวังมากขึ้น โดยเน้นสินค้าจำเป็นและการออมเงิน เนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ แต่ก็ย้ำเตือนถึงความแข็งแกร่งของคนไทย เศรษฐกิจที่ยั่งยืนมาจากคนไทย รัฐบาลและโลกที่เชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะวิกฤตไหน ไทยก็ยังกลับมา และจะกลับมาดีกว่าเดิม จากความสูญเสียสู่ชัยชนะโควิด -19 สอนให้เราเห็นความเปราะบาง แต่ย้ำเตือนถึงพลังของความสามัคคี ความยืดหยุ่นและความหวัง ระบบสาธารณสุขที่แข็งแกร่ง และหัวใจของคนไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ ประเทศไทยกลับมายืนหยัดบนจุดสูงสุด และจะก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน